สนับสนุนโดยซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง แบงค์ชายหนุ่มผู้หลงใหลในการปรุงอาหาร ที่จะชวนคุณมาสนุกกับสูตรอาหารที่คิดเช่นแบงค์พร้อมแขกรับเชิญซึ่งวันนี้ก็คือสองสาวจากเวทีนางสาวไทยปี 52 คุณโจอี้และคุณแนน
แต่นางสาวไทยเนี่ยก็ต้องทำได้ทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้
วันนี้ก็โจอี้ก็จะมาทำหน้าที่เป็นแม่ครัวหัวป่า
ใคร แม่ครัว ทำได้ไหมอ่ะทำได้จริงเปล่า
ต้องลองดูอะค่ะ ว่าวันนี้จะแบบทานได้หรือเปล่า
วันนี้ก็จะมา สอนเมนูนะฮะก็คือสปาเกตตี้ผัดนะฮะกินกับปลากระพงราดซอสกะเพราคุณโจอี้ก็ทำผมก็ทำแล้วก็มีคุณแนนเนี่ยมาตัดสินว่าของใครเป็นของใครกว่าโดยที่คุณแนนเนี่ยจะไม่รู้ว่าจานไหนเป็นของใครนะก็คือเหมือนกับว่าเป็นอารมณ์แบบ blind tasting นั่นเองนะฮะดีไหม
โหดูเป็นงานยากมากเลยอ่ะ
มันไม่ยากมากหรอกครับ
มีหน้าที่นั่งแล้วก็ชิมอย่างเดียว
ใช่แล้ว
ชอบงานอย่างนี้จังเลย ตามไปดูกันเลยค่ะ
โอเค ไปกันเลยครับ step แรกเนี่ยเราก็จะเอาปลาเอามาหมักก่อนน้ำมันมะกอกซีอิ๊วญี่ปุ่นนะฮะคินซันนะฮะ
อันนี้ใส่เยอะไหมคะ
ใส่ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะนะฮะ
ไหม
ตามด้วยพริกไทยดำก็หลังนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันฮะผมคลุกเองได้ครับเดี๋ยวว่ามือนางสาวไทยเปื้อน
อันนี้จะหมักไว้นานขนาดไหนคะ
ก็10 นาที
10 นาที
หลังจากนั้นเราก็ผัดเส้นกันเลย
ใส่เส้นเลยไหมอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ต้องรอนานกว่านี้อีกเหรอคะ
ให้มันมีกลิ่นออกมาก่อนแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปนิดนึงแล้วก็หลังจากนั้นตามด้วยเส้น
หมดเลยปะคะ
หมดเลยครับหมดเลยครับ
อ้าว โหเก่งมาก
โอ้ไม่เก่งหรอกครับ
แต่ตัวอีก็ทำได้นะอย่างเงี้ย
เมื่อคุณโจอี้นึกสนุกอยากขอลองบ้าง คุณแบงก์ก็จัดให้
อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเสร็จฟึบ
ต้องรอใช่เห็นไหมมันก็จะแบบพลิกขึ้นมา
อ๋อ โอเค
มัน
แต่ว่าความจริงมันควรจะลอยมากกว่านี้ป่ะคะ
ต้องลอยมากกว่านี้
ฮึหอหอ
แล้วก็โรยด้วยพาสลีย์นะแล้วตอนนี้เราก็เอาปลาเนี่ยขึ้นมาเซียก่อน
อยากเห็นอะ
ใจร้อนมากเลย
อยากเห็นอยากเห็น
อยากเห็น เป็นไง
อ๋อ ยังไม่ได้
ไม่ยัง
ยัง ทีนี้เดี๋ยวตอนที่เป็นซอสกะเพราโจอี้จะเป็นคนทำนะคะ
ได้ครับ
โอเค
โอ้โห ดีมากเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ปลาก็สุกแล้วนะฮะ
โอเค
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
โอเคนะฮะกระเทียมสับแล้วก็พริกสับนะ
เริ่มจาก กระเด็นแน่เลยอ่ะ
โอ้ยน้องก็กลัวมากเลยอ่ะ
ไม่กลัวไม่กลัว ใส่ซีอิ๊วตามด้วยน้ำนิดหน่อย
น้ำเปล่านิดหน่อยซอสหอยนิดนึงมะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศด้วยเหรอ
โอเคตอนนี้เรามาจัดจานกันเลยดีกว่า
ด้านนี้เนี่ยดูมีความเป็น expert อยู่แบบว่ามีกลิ่นอายของแบบการตกแต่งสไตล์ฝรั่งเศสอิตาลีอะไรอย่างงี้ด้านนี้นี่ออกแนวเหมือนแบบสมัยที่เราเรียนประถม
อืม คุณแนนแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
กับ
ขนาดนั้นนะ
มันดูมีกลิ่นอายของความเป็น high style
โอเคแต่ว่าตอนนี้
แต่มันก็น่ารักนะมันก็น่ารัก
โอเคเราลองชิมกันเลยดีกว่า
ปลากับเส้นมันดูแบบไปด้วยกันได้ดีมากเลยค่ะแต่ว่านิดนึงอ่ะคือเราเป็นคนติดรสจัดอ่ะเดี๋ยวคราวนี้มาลองทางนี้
เปรี้ยว
อันนี้รสจัดกว่านะ
ให้จานไหนคะแนนเท่ากัน
ให้จานไหน
เอาจริงเหรอ รสชาติมันเหมือนแบบคล้ายกันมากเพียงแต่แค่จัดวางตำแหน่งไม่เหมือนกันแค่นั้นเองเรายอมเอาหน้าตาไม่ดีแต่ว่าหนักหน่วง
นี่จานหนู
อันนี้จานของน้องโจอี้นะฮะ
เย
อันนี้เป็น้จานของผม
ใช่เพราะฉะนั้นโจอี้เป็นผู้ชนะนะคะคุณผู้ชม
จริงๆอร่อยเหมือนกันนะคะ
แต่ความจริงอะที่มัน
ต้องครับ ใช่
พี่นันเก่งมากเลยเพราะว่าเราทำกระทะเดียวกัน
จริงๆอ่ะทำด้วยกันครับแล้ววันนี้ก็ขอบคุณนะฮะคุณโจแล้วก็คุณแนนมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ